Alright, alright, alright.
อันนี้แบบ ลูกค้าต้องการแบบสีขาว เหนียวหนึบแบบครีมนะคะเนี่ย ก็แล้วแต่
ไม่เสียเงิน
วันนี้เรามาทำ ขนมปัง หนึบ หน้าหนึบนะขนมปังเนยหน้าหนึบที่ใช้แป้ง มันสำปะหลัง ที่เขาเรียกว่าอะไรนะปุ้ย
พีเจล
พีเจลจากมันสำปะหลัง
อันนี้มาจากมันสำปะหลังทั้งหัวเลย
ทำจากมันสำปะหลังทั้งหัวซึ่งซึ่งผ่าน
ไม่ได้สกัดแป้งออก
นะ
เอามาทั้งหัวเลย
ทั้งหัว นะคะแล้วก็ส่วนผสมก็มีเนยสดสองร้อยกรัมนะคะเนยเค็มถ้าใช้เนยจืดก็ได้แต่เติมน้ำเกลือลงไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำตาลไอซิ่งร้อยกรัมนมข้นหวานนมข้นหวาน อีกร้อยกรัมไข่แดงหนึ่งฟองนะคะไข่แดงหนึ่งฟองนมผงเจ็ดสิบกรัมนะคะ ก็แป้งทีเจลอีกยี่สิบกรัม นะคะโดยปกติเขาจะใช้แป้งอเนกประสงค์แต่ว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนใช้แป้งทีเจลที่ได้จากมันสำปะหลังมันจะมีความหนึบมากกว่าคิดว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ วันนี้เราจะทำสองสองสูตรเดียวแบ่งออกเป็นสองหน้านะคะมีหน้าของอันนี้เรียกว่า ผำ
แต่อบแห้ง
ผำอบอบแห้ง ผำนี้ก็คือสาหร่ายสาหร่ายน้ำจืดนะคะซึ่งซึ่งทางอีสานหรือทางเหนือเนี่ยเขานิยมรับประทานเพราะว่ามันมีโปรตีนสูงนะคะแล้วคนญี่ปุ่นก็เป็นที่ชอบรับประทานพวกสาหร่ายมากโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันค่ะ กดไว้อืมตีเนยสองร้อยกรัมนะคะให้เป็นครีม แม้กระมังเธอก็เล็กจังเลยเนาะก็กระเด็นกระดอนอ่ะตีไป
เอาเหรอ
อืม
อยากใช้ใหญ่มาก ไม่กระเด็นแล้ว
ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลไอซิ่งใครไม่มีเครื่องตีสามารถใช้มือคนได้เลยนะคะ ปิดก่อน เดี๋ยวปาดเนยลงที่ขอบอ่างที่ติดอยู่เนี่ยนะคะ ลงไปเข้ากันในในนี้ไม่เป็นไร เสร็จแล้วเราก็จะตีต่อ
พอมันเป็นเริ่มเป็นครีมเนียนแล้วนะคะ เราก็จะใส่นมผงลงไป นมผงเจ็ดสิบกรัม เอาตีไปเลยค่ะ ตีเบาๆก่อน กันมันฟุ้งกระจาย หัวนมผงนะคะ มีหลายยี่ห้อตามร้านเบเกอรี่เลือกเอา ตีให้เป็นครีม
ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ อีกร้อยกรัม อันนี้ก็ เป็น ครีมเนยสดสามารถเอาไปแต่งหน้าเค้กได้เลยนะเนี่ย ก็อร่อยมากทีเดียวแหละ ใส่ไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองก็ได้
แป้งพีเจลนะคะ เพื่อให้มีความหนึบ
ต้องตะกร้อแล้วค่ะ
ตีลงไปได้อยู่ปะ
ตีจนให้เป็นก้อนเลย
ไม่เอาตีไปเลย แป้งพีเจลยี่สิบกรัม
เติมวานิลาลงไปหนึ่งฝานะคะ
กดไม่ติดมาก่อน
เออ ไม่ได้กด แล้วก็ตีพอเข้ากัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไป เป็นขั้นตอน ทาครีมหนึบนะคะ เนยหนึบเนี่ย ไปบนขนมปัง ขนมปังเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย เราไม่ต้องมานั่งนั่งหั่นนะคะ เราแค่ตัดครึ่งเขาสไลด์มาให้เสร็จ อันนี้อยู่ที่แถวเดียวเนี่ยได้เยอะมากเลยนะคะ ใครจะอบให้ให้ให้แห้ง กรอบก่อนก็ได้นะคะ หรือไม่อบก็ตากลม นะคะ ผึ่งลม ให้มันแห้งกรอบอย่างนี้ แต่นี้อันนี้ครูชื่นเอาไปอบนะคะ ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบองศาประมาณประมาณไม่ ไม่ถึงสิบนาทีสักเจ็ดแปดเนี่ยนาทีเนี่ยค่ะสิบนาทีก็ก็ได้นะ ไม่ไม่ถึงกับไหม้ โดยใช้ลมร้อนนะคะ ใช้พัดลมเป่า อุณหภูมิเตานะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา แล้วเปิดพัดลมด้วยมันจะช่วยให้ระบายความร้อนได้ทั่ว ตอนนี้เราก็ทาสิ ทาหน้าไปเลยแบ่งครึ่ง อันนี้เราจะแบ่งครึ่งหนึ่งสำหรับใส่ ใส่อ่าอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ นะคะเป็นผำ นะคะ ผำอบแห้งเป็นสาหร่าย นะคะ โอเค ทาไปเลย แล้วเดี๋ยวไปอบอีก
งออ่ะ
ไม่เป็นไรงอก็งอไป
งอก็ทาไปเลยใช่ไหม
อืมเอาทาไปให้เต็มเลย อันนี้ก็ชิมได้นะคะ ช่วงนี้ใครชอบความหวานความมันอะไรเนี่ย ไม่มีปัญหา ไข่แดง
จริงนี้เราทาแล้วเราไม่อบเราก็กินได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย
กินได้เลย อืม เพราะว่าอย่างแป้งพีเจลเนี่ยมันก็เป็นแป้งที่สุกแล้วถูกไหม
ใช่
อ่า เนี่ย ทาหนาประมาณนี้
แต่อันนี้มันทำมาจากมันสำปะหลังทั้งหัวเลยนะคะไม่ได้สกัดแป้งออกมา
มันสำปะหลังทั้งหัว อ้าวแล้วเปลือกมันล่ะ
ปอกเปลือกก่อนสิ
อ๋อ ปอกเปลือกแล้วมันทั้ง
<laughs> เขาเป็นเนื้อขาวๆอ่ะ
ขาวๆแล้วเอาไปอบสเปรย์ได
เอาไปผ่านเครื่อง
เครื่อง
เครื่องอบเครื่องเครื่องดรัมเครื่องแบบ
อบแห้ง เครื่องดรัม
ใช่
อืมดำดราย
เป็นเครื่องลมลอยใช่ผ่านลูกกลิ้งมันก็จะบดบดบด
เครื่องดำดราย เออเออเออประมาณนั้น
เป็นเนื้อแห้งๆออกมา
อืม
แล้วเขาก็มาบดให้ละเอียดอีกทีนึงค่ะ
ก็อย่างนี้ เราจะโรยด้วย
มันก็จะมีไฟเบอร์ถ้าเราใช้แป้งอันนี้เยอะๆ
อืม
เพราะว่ามีเนื้อเยื่อของเนื้อผักอยู่
โอเคใช่ใช่ จะโรยหน้าด้วยงาก็ได้นะเนี่ย แล้วแต่ชอบเลย
ใช่ท็อปปิ้งด้วยอะไรก็ได้นะคะอันนี้
อ่า เมล็ดธัญพืชเราก็มีนะเนี่ย
ต้องทาหนามากไหมแม่ หนาหนาหนาพอสมควรแหละมันจะได้กินเนื้อครีมด้วยเออ
อ๋อมันจะได้หนึบหนึบเนาะ เมื่อกี้พี่ทาบางมาก
เออได้เยอะมากเลย ขายได้เลยนะคะเนี่ย ที่เราจะไปอบให้มันแบบมีความหนึบความแห้งลงไปอีกเพื่อว่า เวลาขนส่งอะไรอ่ะมันไม่ได้เลอะเทอะไง แต่ถ้าสดๆอย่างเงี้ย ก็ทานได้ ทาไป ทาไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ อาจจะไม่พอนะเนี่ยขนมปังเราเยอะมากดูก่อน
ตอนนี้ก็เข้าอบนะคะที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ชื่นจะเปิดพัดลมด้วยนะคะเพื่อที่ว่า ให้ความร้อนมัน หมุนเวียน นี่ค่ะ ประมาณสิบนาที แค่ผิวหน้ามันแห้งตึงก็พอค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเราก็ กรอบหมดแล้ว สุกหมด แล้วค่ะ อันนี้ลูกค้าสั่งแบบ ขอหน้าเหลืองนะคะ อันนี้ เราทำตามออเดอร์ค่ะ อันนี้ลูกค้าต้องการสีเหลืองนะคะ เราก็ทำเหลืองให้ แต่รอบต่อไปเราจะทำแบบหน้าขาว ขาวนวลนะคะ ครีมนั่นเอง
ชิ้นใหญ่ๆเลยมันไม่ตัดชิ้นเล็กด้วยห้าสิบบาท
อันนี้แบบ ลูกค้าต้องการแบบสีขาว เหนียวหนึบแบบครีมนะคะ เนี่ย ก็แล้วแต่ใครชอบ ออกเหลืองออกนวล เนี่ยค่ะ ต้องพักให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยเก็บใส่กล่อง นะคะ อืม กรอบหนึบอร่อยมากค่ะ ทำง่ายๆ อืม อืม อร่อยมาก อ่า ตอนนี้กำลังจะใส่ ผง เอ่อผำ ผำแห้ง นะคะ ประมาณ ประมาณสิบ สิบกรัม เหมือน เหมือนชาเขียวเลย
เหมือนชาเขียว
แต่อันนี้มันเป็นสาหร่าย
อืม
สิบกรัมก็พอแล้วมั้งเยอะไปแล้ว แต่โปรตีนสูงมากนะคะอันนี้ ทางเลือกใหม่กำลังกระแสมาใหม่นะคะ ผสมให้เข้ากันดีแล้วเราก็นำไปทาบนขนมปังนำเข้าอบ เหมือนหน้า เนยหนึบสีธรรมดา